สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจนะคะ พี่แป้งปั้นข้าราชการสอบผ่านกพนะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะคะ มาพบกับครูติ๊กนะคะ ในวิชาภาษาไทยกับ สำนักติว The First Tutor ของเรานะคะอ่าใครได้ยินสัญญาณแล้วนะคะ ก็เข้ามาทักทายอยู่เป็นเพื่อนกับครูติ๊กได้เนาะ วันนี้นะคะ ครูติ๊กก็ มีคำคม แรงเดิมเลยค่ะ ที่เดิมคือเพจของภาษาจีน ดอท คอม นะคะ ตัวเนี้ย เหมาะกับพวกเรามากเลย เหมาะกับพวกเราเพราะอะไร เพราะว่าเขาบอกว่าผู้มีความมุ่งมั่นจะมีแผนนับร้อยนับพัน ผู้ขาดความมุ่งมั่นกลับรู้สึกถึงความลำบากนับร้อยนับพันนะคะ อ่า ตรงนี้เนาะ เขาก็พูดให้กำลังใจ ให้กำลังใจยังไง คนที่เขามีความมุ่งมั่นเนี่ย เขามีนับ วิธีไม่ถ้วนเลยใช่ไหมคะ นับร้อยนับพันวิธีเนาะ ที่จะทำยังไงให้ตัวเองน่ะประสบผลสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็น อ่านหนังสือนะคะ หรือ อ่าทบทวนความรู้ ฝึกทำข้อสอบนะคะ หาความรู้นะคะ หาความรู้จาก ที่ต่างๆเนาะ จากที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในโลกโซเชียลต่างๆเนี่ยก็มีนะคะอ่ะสวัสดีค่ะพ่อป๊อปแม่บุ๋มลูกที่วานะคะ มาเป็นกำลังใจให้ครูแล้ว นะคะ ดีใจมากเลย แล้วก็อีก สี่ท่านที่เหลือนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจของเรานะคะ อ่ะ แต่สำหรับคนที่ คิดอยู่ตลอดเวลาว่าฉันน่ะ ทำไม่ได้ทำไม่ได้ เขาก็จะคิดว่าเฮ้ยทำไปมันก็จะต้องมีความลำบาก นับร้อยนับพันเหมือนกัน อย่างที่ครูเคยพูดถึงเรื่องของการตั้ง mindset ใช่ไหมคะ เรื่องของการตั้ง mindset เนี่ย ถ้าเราคิดเรามุ่งหวัง ว่าเราจะต้องทำ ทำให้ได้ ฉันต้องทำให้ได้ มันก็จะต้องประสบผลสำเร็จ เพราะเมื่อเราตั้งแล้ว มันจะประสบผลสำเร็จเลยไหม มันก็ไม่ เพียงแต่ว่าการที่เราตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย มันจะทำให้เรามีแรง มีกำลังใจ มีสิ่งที่ยึดเหนี่ยวให้เรา สามารถที่จะ มุ่งเข้าไปสู่สิ่งที่เราตั้งเป้าหมายไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็ตาม แต่สำหรับคนที่ ขาดความมุ่งมั่น อ่ะ ใช้คำว่าขาดความมุ่งมั่น หรือว่าท้อแท้ อ่ะ หรือว่าท้อแท้เนาะ คนเหล่านี้เขาก็จะเป็นยังไง เขาก็จะตั้ง mindset ว่าฉันทำไม่ได้หรอก ถึงทำไป สวัสดีค่ะ คุณนิว ถึงทำไป ฉันก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอก ถึงฉันไปสอบ ฉันก็ไม่ติดหรอก แต่ฉันไปสอบอย่างนั้นแหละ อ่ะ อย่าคิดอย่างนี้เป็นอันขาด เพราะถ้าคิดอย่างนี้เราจะเป็นผู้ที่ขาดความมุ่งมั่นนะคะ สวัสดีค่ะคุณอัน สำหรับคนที่คิดว่าฉันจะต้องได้นะคะ การตั้ง mindset ของเราเนี่ย ฉันจะต้องได้ ฉันจะต้องดี ฉันก็จะต้องมีวิธีที่จะทำให้ฉันนั้นประสบผลสำเร็จให้ได้ จริงไหมคะทุกคน อ่า ถ้าใครคิดว่าจริงกดเก้าเข้ามาเป็นเพื่อนกันเลยค่ะ ฉันจะต้องเป็นข้าราชการให้ได้นะคะ กดเก้าเข้ามาค่ะ กดเก้าเพื่อให้กำลังใจตัวเอง เพื่อเป็นเป้าหมายสร้างความมุ่งมั่นให้กับตัวเอง แล้วเราจะเอาวิธีนับร้อยนับพันนั้น มาทำให้เรานะคะ สามารถเป็นข้าราชการได้ เต็มความสามารถของเราค่ะ อ่า คุณอัน คุณนิวนะคะ พ่อป๊อปนะคะ แม่บุ๋มลูกทิวากดกาวมาให้ครูละ อ่า คุณต้อมอานุภาพด้วยนะคะ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของเรานะคะ วันนี้ครูก็จะไม่เยินเยอะมากเนาะ เพราะว่าแต่ละครั้งนี้ก็รู้สึกว่าอ๋อ จะพูด เยอะมากเลย เพื่อที่จะแบบว่าให้กำลังใจกับพวกเราเนาะ อ่า เพราะเคยพูดกับเราแล้วว่าครูเนี่ยสอบมาหลายสนามมากเลย คิดว่าหลายสนามกว่าทุกคนที่เข้ามาคุยกับครูด้วยซ้ำเนาะ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเอาประสบการณ์ เอาของจริงมาคุยให้กับเราฟังนะคะ มาคุยให้เราฟังเนาะ อ่า มาดูที่ข้อสอบของครูกันวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นบทความ เป็นบทความยาวอยู่เนาะ อ่า บทความตรงนี้นะคะ ขอเลื่อนนิดนึงนะ เห็นครบไหมเอ่ย อ่า เห็นครบนะคะ อ่า เขาบอกเป็นบทความยาวเนาะ ข้อนี้เขาถามถึง มาดูที่ข้อคำถามก่อน อันแรกเลยเขาถามถึง เจตนาสำคัญของผู้เขียนคืออะไร เจตนาของเขา เขาเจตนาเกี่ยวกับอะไรนะคะ มีเจตนาจะส่งสารอะไรกับเรา แล้วก็ ข้อที่ ยี่สิบหก เขาบอกว่าสารสำคัญ สารสำคัญของผู้เขียนคือข้อใด สารสำคัญที่เขาต้องการสื่อให้เรารู้นะคะ รู้แล้วว่าคำถามมีอยู่สองตัวก็คือสารสำคัญแล้วก็ เจตนาสำคัญ อ่า สารสำคัญก็คือสาระสำคัญนั่นเองใช่ไหมคะ เจตนาก็คือสิ่งที่เขามุ่งหวังว่า ต้องการอะไร เจตนาหรือ จุดประสงค์ จุดประสงค์ วัตถุประสงค์ คือสิ่งเดียวกันนะคะ อ่า คือสิ่งเดียวกันเนาะ ต่อไป เรามาดูว่า บทความเขาบอกว่าเมื่อเราสอบตกเราย่อมเสียใจ บางคนเกิดความรู้สึกว่าชีวิตนี้ไร้ค่า การสอบตกเป็นความอับอายที่จะติดตัวไปตลอดชีวิต มองหน้าใครไม่ได้อีกแล้ว ฉันเป็นคนโง่ คนไร้ความสามารถ ความรู้สึกเช่นนี้ไม่มีประโยชน์อะไร นอกจากจะทำให้เราจมอยู่ในความทุกข์ และไม่มีวันแก้ตัวได้ตลอดชีวิต บางคนอาจคิดว่าเลิกรู้สึกเช่นนี้ไม่ได้ แต่นั่นเป็นเพราะไม่พยายามเลิก ความเป็นคนจิตใจไม่เข้มแข็งของตนเอง ต่างหากที่ทำลายตนเอง อ่า หาใช่การสอบตกไม่ การสอบตกเป็นเพียงเหตุผลเล็กน้อย แต่เรากลับทำลายตนเองเสียราวกับเป็นมหันตทุกข์นะคะ ตรงนี้ก็เป็นอะไรคะ เป็นข้อสอบนะ ข้อสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ข้อสอบสอบเข้ามหาวิทยาลัย หลายคนนะคะจะเจอข้อสอบข้อนี้เนาะ ซึ่ง ข้อสอบข้อนี้จะเวียนมาออกข้อสอบเนี่ย บ่อย บ่อยนะ ถือว่าบ่อย เพียงแค่เขาจะเปลี่ยนอะไร เปลี่ยนโจทย์นะคะ เปลี่ยนโจทย์เนาะ เปลี่ยนโจทย์คำถามเท่านั้นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อ ยี่สิบห้าเนี่ยเขาถามถึงเจตนาสำคัญของผู้เขียนคือข้อใด กอไก่อธิบายให้เข้าใจ ขอไข่เตือนสติให้คิด คอควายบอกให้ทราบ งองูแนะให้ทำใจ อ้าว แนะให้ทำใจ เขาบอกว่าอธิบายให้เข้าใจ อาจจะหมายถึงการอธิบายให้เข้าใจอะไร เข้าใจถึงการสอบตกใช่ไหม หรือว่าเตือนสติให้คิด คิดเกี่ยวกับอะไร บอกให้ทราบเกี่ยวกับอะไร แนะให้ทำใจเกี่ยวกับอะไร จุดประสงค์ที่คนเขียนเนี่ยเขาต้องการบอกคืออะไร กลับไปดูที่ข้อความ เห็นที่ครู กา keyword ให้ไหมคะ กา keyword ให้เนาะ เขาก็อารัมภบทมาเลยว่า เมื่อเราสอบตกเนี่ย เราเสียใจแน่นอนใช่ไหมคะ เสียใจแน่นอน แล้วก็คิดว่าตัวเองน่ะไร้ค่า เพราะว่าอะไร ข้อนี้พูดถึงวัฒนธรรมหรือค่านิยมของเรานะคะ ค่านิยมของคนในสังคมทุกวันนี้ เรื่องของการเรียน อ่า ใครได้คะแนนน้อย ใครสอบตกเนี่ย จะเป็นที่อับอายขายหน้าของครอบครัวใช่ไหม มันจึงเป็นข้อ ข้อ อ่า ที่มาของข้อความนี้ว่า เมื่อเราสอบตกเนี่ย เราก็ต้องเสียใจอยู่แล้ว แต่สำหรับบางคนเนี่ย กลับรู้สึกว่าอะไร รู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไร้ค่ามากเลย การสอบตกเนี่ยเป็นอะไรที่อับอาย แล้วมันจะต้องติดตัวไปตลอดชีวิต มองหน้าใครไม่ได้ แล้วก็เกิดความทุกข์ อ่ะ แสดงว่าคนนี้เป็นไงคะ ไม่สามารถเผชิญ ไม่สามารถเผชิญกับความเป็นจริง ไม่สามารถ อ่ะ คุณอ่านตอบขอไข่เข้ามาละ ไม่สามารถทำอะไรคะ ไม่สามารถที่จะอยู่ในโลกของความเป็นจริงตรงนี้ได้ คือรับความจริงที่ตัวเอง อ่าเจอไม่ได้นะคะอ่าพ่อป๊อปแม่บุ๋มลูกที่วาตอบข้อขอไข่เข้ามาเช่นกันนะคะ ลองตอบกันดูว่าเราจะตอบข้อไหนเนาะเห็น keyword ที่ครูขีดให้เนาะความเป็นคนจิตใจไม่เข้มแข็งของตนเองต่างหากที่ทำลายตนเอง ฉะนั้นข้อนี้เขาบอกอะไรเรา อ่ะคนอื่นว่ายังไงเอ่ยคนอื่นว่ายังไงคุณต้อมก็ตอบขอไข่นะคะ คุณนิวว่ายังไงคะ ว่าอย่างไรเอ่ย อ่าคุณนิวก็บอกว่าขอไข่เช่นกันเนาะตรงนี้นะคะถูกต้องนะคะเพราะว่าตรงนี้ไงคะ keyword ของเราเขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่จิตใจของของเราเองเนาะถ้าเราไม่เข้มแข็ง การสอบตก ก็จะเป็นเรื่องที่ใหญ่มากๆเลยกลายเป็นทุกข์มหันต์เลย กลายเป็นทุกข์มหันต์แต่ถ้าเราคิดว่า อ่าคุณคุณคุณแออ่าน้องแอคุณอะไรเนี่ยคุณแป้งใช่ไหมแป้งกาญจนานะคะกาญจนาก็ขอไข่เช่นกัน อ่ะมันอยู่ที่ใจของเราแสดงว่าเนี่ยเขาเขาทำไมคะเขาเตือนสติให้เราคิดนะคะยินดีกับทุกท่านเลยค่ะวันนี้คุณครูยิ้มปริ่มเลยค่ะยิ้มแก้มปริเลยไม่ยิ้มกิ่มแหละ ยิ้มกลิ่มน้อยไปวันนี้ยิ้มแก้มปริเลยข้อแรกนะคะทุกคนตอบได้ถูกต้องหมดเลย คือเตือนสติให้คิด ชีวิตของคนเราไม่ได้มีแค่การสอบใช่ไหมอ่าไม่ได้มีแค่การสอบนะคะ มันมีอะไรมากกว่า เคยมีคำตอบ คำสอนของแม่ของคุณครู แม่ของคุณครูเขาเคยให้กำลังใจครูเพราะทุกครั้งที่ครูสอบแล้วสอบตก สอบตกบ่อยมากทำไมคนนี้สอบตกเก่งอ่าสอบตกเก่งเลยนะคะ แต่การสอบตกถ้ามองในแง่ดีก็ได้ประสบการณ์ได้ ความรู้มาให้เรานะคะเอามาแชร์เอามาบอกเล่าต่อให้พวกเราได้ฟัง อ่าแต่คำที่ให้กำลังใจของแม่ครูเขาบอกว่ายังไงเฮ้ยอย่าคิดมากลูก คนสอบได้เขามีแค่นิดเดียวเอง เรามีเพื่อนสอบตกด้วยกันตั้งเยอะเนี่ยไปเสียใจอะไรคราวหน้าเอาใหม่นะนี่แม่ครูบอกงี้เลยแม่ครูชิลมากนะคะแต่ครูรู้ว่าในใจเขาก็คิดหวังกับเราเขาก็คาดหวังกับเราแหละ แต่เมื่อเขาเห็นเราเศร้าสิ่งที่เขาจะทำให้เราได้ก็คือเตือนสติให้คิดเช่นกันนะคะ บอกว่าการสอบมันมีอยู่ทุกปีมีอยู่ตลอดขอแค่เราไม่ท้อซะก่อนยังไงมันก็ต้องเป็นของเราในสักวันเนาะอ้าวข้อยี่สิบห้าผ่านไปเรามาอยู่ที่ข้อยี่สิบหกในเมื่อเรารู้แล้วว่าข้อนี้เป็นการเตือนสติ เรามาข้อถัดไป ข้อถัดไปของเราเอ้ยเดี๋ยวเอาโจทย์ก่อนเนาะเอาช้อยข้อนี้ก่อน นะคะ เขาบอกว่าสารสำคัญของผู้เขียนคือข้อใด สารสำคัญของผู้เขียนคือข้อใดใครอ่านแล้วลองตอบเข้ามาก่อนเพราะเราได้คำตอบแล้วนี่ของข้อ ยี่สิบห้าเรารู้แล้วว่า มันคือการเตือนสติ แล้วเตือนสติอย่างไรนะคะอ้าวสารสำคัญสารสำคัญ สาระสำคัญพูดทุกครั้งนะคะ สาระสำคัญ ใจความสำคัญ คือสิ่งเดียวกัน คือสิ่งเดียวกันนะคะ พอเขาคือสิ่งเดียวกันแล้ว อยู่แค่ว่า เรา จะเห็นว่าเขาเอามาทั้งประโยคหรือเราจะต้องมาประมวลเป็นคำพูดของเราหรือว่าเป็นประมวลเป็นคำพูดของผู้เขียนผู้ที่ออกข้อสอบกันแน่เนาะอ่ะมาดูว่าสารสำคัญที่เขาให้เรามาเนี่ยคืออะไรกอไก่จิตใจที่ไม่เข้มแข็งทำให้ชีวิตล้มเหลว ขอไข่ความรู้สึกผิดหวังและเสียใจทำให้เกิดทุกข์ขอควายการสอบตกไม่ใช่สาเหตุใหญ่ที่ทำลายชีวิตของเรางองูนะคะเราจะไม่สามารถทำอะไรให้ดีขึ้นได้ถ้าเราจมอยู่ในความทุกข์ เราลองดูนะคะเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าข้อที่ห้าเรารู้แล้วว่าเป็นการเตือนสติ เตือนสติในเรื่องไหนตอบเข้ามาเลยค่ะกขคงนะคะคุณต้อมกอไก่นะคะ พ่อป๊อปแม่บุ๋มลูกที่วาก็กอไก่ คุณอันนะคะน้องอันของเราก็ข้อกอไก่นะคะ อ่า ว่าอย่างไรเอ่ยน้องแอคุณแป้ง คุณนิว ตอบหรือยังเอ่ย อ่าคุณนิวก็ตอบกอไก่เช่นกันนะคะ ข้อนี้ไม่ยากเนาะเพราะว่าเราเจอ keyword สำคัญของข้อไปละนะคะคุณแป้งก็ข้อกอไก่ค่ะ วันนี้ยิ้มแก้มแตกเลยค่ะหัวใจพองฟูเลยเนาะทุกคนเนี่ยเยี่ยมมากนะคะข้อนี้สารสำคัญที่เขาให้เราก็คือการที่เรานะจิตใจที่ไม่เข้มแข็งเนี่ยมันจะทำให้เรานะคะ ชีวิตล้มเหลวชีวิตมันพังได้เนาะหลายๆคนนะคะ อาจจะ ตั้งความหวังไว้เยอะแล้วไม่เผื่อใจไว้เจ็บก็ทำให้ชีวิตไม่เข้มแข็งได้เช่นกันข้อนี้คุณครูขอแทรกได้ไหมเอ่ย ครูขอแทรกอีกเรื่องหนึ่ง อาอาจจะเป็นเรื่องทั่วไปในชีวิตประจำวันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครูก็ขอให้กำลังใจทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะผิดหวังท้อแท้แค่ไหนให้ทุกคนคิดเพียงสำไว้เสมอว่า พรุ่งนี้เช้าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วอ่าเคยได้ยินคำว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วไหมคะ พรุ่งนี้ก็เช้าแล้วคำว่าพรุ่งนี้ก็เช้าแล้วของครูหมายความว่าอย่างไร หมายความว่ามันก็เดี๋ยวเรื่องต่างๆมันก็จะผ่านไป ล้มแล้วเราอย่าทดท้อล้มแล้วลุกขึ้นสู้ต่อไป ไม่มีใครไม่เคยล้ม สิบตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งกว่าเจ้าสัวแต่ละท่านจะร่ำรวยกว่าคนที่เป็นใหญ่เป็นโตเขาจะก้าวเดินมาถึงทุกวันนี้เขาก็ต้องผ่านอุปสรรคด้วยกันทั้งนั้นไม่มีทางไหนที่จะโรยด้วยกลีบกุหลาบ ทุกๆทางจะต้องมีขวากหนามเพื่อพิสูจน์ตัวของเรานะคะฉะนั้นนะคะตรงนี้คือสิ่งที่ครูเตก็ขอแทรกเข้ามานิดนึงนะคะให้กำลังใจสำหรับทุกคนเนาะอย่าทดอย่าท้อ อย่าเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นหรือเห็นวิกฤตนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีจงมองเห็นในสิ่งที่ดี ของสิ่งที่ไม่ดีพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนะคะใช้เวลาที่เหลืออยู่นะคะทบทวน ทบทวนความรู้ฝึกทำข้อสอบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วเราจะประสบความสำเร็จค่ะขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาวันนี้ อ่า ไม่ใช่เข้ามาวันนี้สิขอให้ทุกๆคนนะคะที่ติดตามเพจของเราเนาะ มีความตั้งใจแล้วก็ขอให้ประสบผลสำเร็จของเรานะคะวันนี้ทุกคนกดเก้าเข้ามาให้ครูแล้วการกดเก้าของเราวันนี้คือการที่เราจะเป็นข้าราชการให้ได้และครูก็หวังว่าทุกคนก็จะต้องได้เป็นข้าราชการ ไม่มีครูคนไหนอยากเห็นลูกศิษย์สอบตก แต่ก็ไม่ใช่จะเห็นลูกศิษย์สอบตกแล้วจะไม่เห็นคุณค่า อย่าลืมว่าทุกคนยังมีคุณครูนะคะยังมีครูพี่แป้งครูติ๊กแล้วก็ครูส้มคอยเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะนอนหลับฝันดีแล้วก็อย่าลืมตื่นขึ้นมาอ่านหนังสือกับครูพี่แป้งนะคะค่ะวันนี้คุณครูไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ